มาทบเข้าอย่างนี้ครับ มือสอดแบบนี้นะทำเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ พันนิ้วก้อยไว้ครับ FG Knot ของผมง่ายครับ ไม่ต้องปากกัดตีนถีบครับ จับปลายสายมาฮะ อ่า สังเกตดูนะครับ ปลายนี่ผมจะลนไว้ฮะ ให้เป็นปมแบบนี้ ให้มันไม่คลาย ให้มันอยู่ตัวนะครับ อ่า เอาเท่าไหร่จับอย่างนี้ครับ สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้ จึ๊บเข้ามา อ่า ดูมือครับ ค่อยๆ ดูมือครับ ค่อยๆ อ่า ดูมือนะครับ ดูมือ สังเกตที่ปลายมือนะครับ ปลายมือนะครับ ปลายมือนะฮะ ปลายมือนะครับเอาไปแบบรวดเร็วครับ ไปแบบรวดเร็วครับ เนี่ยนะ ผมถัก FG Knot แม่งเร็วมาก ถ้าไม่มานั่งโมอย่างนี้เร็วกว่านี้อีกนะครับ อ่ะ อันนี้ขนาดถักแบบใช้จิตสัมผัสนะฮะ ตามองผ่านกล้องนะนี่ อ่ะ อันนั้นจะเอาเท่าไหร่ อ่ะ เห็นดราม่ากันเยอะเลย ต้องสั้นต้องยาวแค่นั้นครับ แค่นี้ครับ อ่ะ แค่นี้พอไหมอ่ะ อืม คุยกันเกือบนาทีครับ แค่เนี้ยนะ แล้วก็เก็บเงื่อนแบบที่เขาแนะนำเลยครับ ตามถนัดเลยแล้วกัน หรือว่าถ้าอยากให้ผมเอาให้จบเลยก็บอกมาได้นะครับ แล้วก็ลูดเข้ามาแค่มาถึงตรงปมนี่ครับ อยู่แน่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เนี่ยครับ ถ้าอยากให้เรียงสวยๆก็ขยับให้มันเข้ามา อะไรแบบนี้ใกล้ๆหน่อย อ่ะ อย่างนี้ครับ ขออภัยด้วยถ้ามันไม่สวยนะ อ่ะ กดเข้าไปนะขยับเข้าไปให้มันแน่น เดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันรัดตัวนี่ครับ ดีแน่นอนเงื่อนนี้ ง่ายๆ ไอ้นะ กดติดตามครับ มีเทคนิคดีๆ เดี๋ยวผมมาแชร์บอกต่อนะครับ หรือว่าอยากดูอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะ ไปแล้วครับ